คุณเคยส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าผิวดูหมอง เหนื่อยง่าย ไม่สดใสเหมือนก่อนบ้างไหม บางทีความลับของความสวยอาจไม่ได้อยู่ที่ครีมแพงๆ หรือคลินิกหรู แต่อยู่ในจานอาหารที่คุณเลือกกินทุกวันนี่แหละ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 7 อาหารที่ควรกินบ่อยๆ เพื่อบำรุงความสวยจากภายใน เพราะเมื่อภายในแข็งแรง ความงามก็จะเปล่งประกายจากข้างในออกมาสู่ภายนอกอย่างเป็นธรรมชาติ 1. แซลมอน น้ำมันดีเพื่อผิวและฮอร์โมนสมดุล แซลมอนอุดมด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นไขมันดีที่ร่างกายต้องการ แต่ไม่สามารถสร้างเองได้ โอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื่น และลดปัญหาผิวแห้งกร้าน นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมสมดุลของฮอร์โมน ทำให้อารมณ์ไม่แปรปรวน และมีผลทางอ้อมกับสุขภาพผิวพรรณด้วย หลายคนไม่รู้ว่าความเครียดก็มีผลต่อการเสื่อมของเซลล์ผิว การได้รับไขมันดีอย่างสม่ำเสมอจากแซลมอน ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดอาการเครียดสะสม กินแซลมอนสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอที่จะเห็นผลในระยะยาว ถ้าเบื่อแซลมอนสด ลองทำเป็นแซลมอนย่าง หรือผสมในสลัดก็อร่อยและดีต่อสุขภาพ เลือกแซลมอนจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพื่อหลีกเลี่ยงสารปนเปื้อน และได้รับไขมันดีเต็มที่ 2. อะโวคาโด ผิวนุ่ม ลดริ้วรอยแบบธรรมชาติ อะโวคาโดอุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว วิตามินอ e, และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ บนใบหน้า และทำให้ผิวดูอิ่มน้ำจากภายใน หลายคนเรียกอะโวคาโดว่าครีมบำรุงในรูปของผลไม้ นอกจากประโยชน์ด้านผิวพรรณอะโวคาโดยังช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ส่งผลดีต่อระบบไหลเวียนโลหิตและสมอง จะกินแบบสดๆ ราดน้ำผึ้ง ผสมในสมูทตี้ หรือทำเป็น toast ก็อร่อยและดีต่อใจ แต่อย่าลืมว่ามีพลังงานสูง กินวันละครึ่งผลก็เพียงพอแล้ว 3. บลูเบอร์รี่ ผลไม้เล็กแต่พลังใหญ่ ต้านอนุมูลอิสระ บลูเบอร์รี่ถูกยกให้เป็น superfood เพราะมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยชะลอวัยและฟื้นฟูผิว นอกจากนี้ยังช่วยลดการอักเสบในภายในร่างกาย และส่งเสริมสุขภาพหัวใจ การกินบลูเบอร์รี่อย่างสม่ำเสมอยังช่วยบำรุงสายตา ลดรอยคล้ำใต้ตา และกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ไม่หมองคล้ำแม้พักผ่อนน้อย สามารถกินเป็นของว่าง แช่เย็นใส่โยเกิร์ต หรือปั่นรวมกับผลไม้อื่น ก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เลือกบลูเบอร์รี่สด หรือแช่แข็งแบบไม่เติมน้ำตาลจะดีที่สุด 4. ถั่วเปลือกแข็ง โปรตีนดีเพื่อผิว ผมและเล็บ อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และวอลนัท เต็มไปด้วยโปรตีน วิตามินอ e และไขมันดี ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และเส้นผมแข็งแรง นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความอิ่มนาน ลดการกินจุบจิบ และควบคุมน้ำหนัก ทำให้หุ่นเฟิร์ม ผิวไม่หย่อนคล้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงวัย 30 พัดต้องการ ควรเลือกถั่วที่ไม่เคลือบน้ำตาล ไม่ทอด เพื่อหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ ปริมาณที่เหมาะสมคือวันละประมาณ 1 กำมือ เพื่อสุขภาพที่ดีและไม่อ้วน 5. มะเขือเทศ ไลโคปีนเพื่อผิวใส ห่างไกลแดด มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวทนต่อแสงแดดได้มากขึ้น ลดโอกาสการเกิดฝ้า กระ และจุดด่างดำได้อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ไลโคปีนยังช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวกระชับ ดูเรียบเนียนขึ้น กินมะเขือเทศสดหรือแบบปรุงสุกก็ได้ แต่แบบสุกจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีกว่า ลองผัดมะเขือเทศใส่ไข่ หรือดื่มน้ำมะเขือเทศเย็นๆ ก็ช่วยบำรุงผิวได้ดีไม่แพ้ครีมบำรุง 6. ผักใบเขียวเข้ม สารอาหารล้างพิษผิว ผักคะน้า ผักโขม หรือบรอกโคลีเต็มไปด้วยวิตามิน A C K และไฟเบอร์สูง ช่วยล้างสารพิษจากตับ ฟื้นฟูระบบขับถ่าย และส่งผลดีต่อผิวพรรณ การที่ผิวดูหมองคล้ำหรือมีสิวขึ้นบ่อย อาจเกิดจากสารพิษตกค้างในร่างกาย การกินผักใบเขียวเป็นประจำ จะช่วยให้ผิวสะอาดจากภายใน และผ่องใสจากภายนอก ถ้าคุณไม่ชอบกินแบบสด ลองนำไปทำเป็นสมูทตี้ หรือผัดน้ำมันมะกอกเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ยิ่งดีขึ้น 7. น้ำเปล่า เครื่องดื่มมหัศจรรย์ที่หลายคนมองข้าม น้ำคือส่วนประกอบหลักของร่างกายและเซลล์ผิว การดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น เปล่งปลั่ง และไม่แห้งลอก บางคนผิวดูโทรมเพราะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว การดื่มน้ำอย่างต่อเนื่องยังช่วยระบบไหลเวียนโลหิต ระบบขับถ่าย และการลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงผิว หากคุณเบื่อน้ำเปล่า ลองเติมเลมอนสะระแหน่ หรือแตงกวา เพิ่มความสดชื่นและช่วยดีท็อกซ์ เริ่มต้นง่ายๆ แค่พกขวดน้ำไว้ใกล้ตัว แล้วจิบบ่อยๆ วันละหลายครั้ง อย่าลืมว่าความสวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเลือกใส่เข้าไปในร่างกายทุกวัน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ และแชร์ช่อง xStoriesTeller ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปที่จะพาคุณดูดีขึ้นได้อีกทุกวัน